ออกรถง่ายๆที่ตี๋รถสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันโอ้โหหัวค่ำเลยนะคะกลางคืนรอลูกค้าเลิกงานนะคะ แล้วมารับรถนะคะที่โชว์รูมตี๋รถสวยของเรากันนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ได้มาส่งมอบนะคะ เจ้าโตโยต้านะคะ เป็นตัวรีโวยกสูงนะคะ แล้วก็นี่ก็คือครอบครัวนะคะของเจ้าของใหม่ของเราเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณลูกค้ากันเลยนะคะว่า happy และมั่นใจอะไรนะคะ ที่มาออกรถที่ทางโชว์รูมของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแตงโมวันนี้นะคะ เดินทางมาจากไหนกันเอ่ย
มาจากปทุมค่ะ
มาจากปทุมธานีนะคะ มั่นใจอะไรถึงก้าวขาเข้ามาดูรถที่โชว์รูมของตี๋รถสวยของเรา
อ่าดูจาก Facebook ค่ะ ดูตามรีวิว แล้วก็มั่นใจว่ารถที่นี่สวยค่ะ แล้วก็จัดง่ายด้วย
เนาะ สวยแล้วก็จัดง่ายนะคะ ก็ตอนนี้คนซื้อทำอาชีพอะไรอยู่คะ
พนักงานบริษัทค่ะ
พนักงานบริษัทเนาะแล้วก็วันที่มาดูรถกับพี่มิ้งมาทำเรื่องเอกสารจัดจองมีค่าใช้จ่ายเรียกเก็บอะไรไหมนะวันนั้น
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ จัดจองฟรีค่ะ
จัดจองฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วบอกกันหน่อยว่าออกรถง่ายไหม
ออกง่ายค่ะ วันเดียวรู้ผลเลย
วันเดียวนะคะ รู้ผลเลยนะคะ อันนี้เลยจะบอกว่าใครที่อยากจะเข้ามาแล้วลองใช้บัตรประชาชนนะคะ เสียบดูเครดิตนะคะ เหมือนครอบครัวน้องแตงโมก็รีบกันเข้ามาด่วนเลย แล้วตัวรถนะคะยังมีรับประกันซ่อมศูนย์ฟรีนะคะ อีก สอง ปี สองหมื่น โลตรงนี้มั่นใจไหมว่าถึงเราออกรถมือสองเนี่ยแต่เราได้ตัวบริการที่เหมือนป้ายแดงเลย
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเลยเนาะรู้สึกว่าไปไปไปยื่นป้ายแดงมา แล้วก็อุบิเหตุนิดหน่อยก็เลยรีบมาหาพี่มิ้งเนาะตรงนี้ไม่ผิดหวังเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ไปยื่นป้ายแดง ใช่ค่ะไม่ผิด
เนาะอยากจะให้แตงโมเชิญชวนคนทางบ้านนิดนึงใครที่อยากจะเข้ามาดูรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยของเรา
อ่าอ่าถ้าใครสนใจออกรถมือสองนะคะ มั่นใจได้เลยว่าตี๋รถสวย สวยทุกคัน แล้วก็มีให้เลือกหลายคันเลยค่ะ
ได้เลยนะคะ ก็วันนี้ยังไงขอให้รถคันนี้นะคะนำเงินนำทองให้กับครอบครัวน้องแตงโมกันนะคะ ขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ